โหลด patch นิดนึงนะกดเข้าไปเลย
กำลังโหลดทรัพยาเกลือ
ทรัพยากร
<laughs>
แต่มันยังเหลือต้องสองนาที
เอานะ
ยังไม่ห้าโมงเลย มันมาห้าโมงเป๊ะ
อย่าสับขาลอก เนี่ยคือแบบดอง
มันมามันประกาศแล้ว
ดองดองสุดอะจริง บอกเลย จะทำ quest รายวันทุกวันจะพยายามทำหากล่องทุกกล่อง เพื่อวันนี้
มิโฮยกบอกว่าเรื่องของมึง
อ่า เอฟ สาม
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆมันยังไม่ห้าโมง
รอมันรีตู้ก่อนดิ ที่มันบอกศูนย์นาทีคือหมดเลทเฉยๆแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนตู้
เนี่ยทำทุกทางอ่ะแบบทั้งเติมพงเติมพาร์ทอะไรเนี่ยเพื่อเอาอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ทุกอย่าง
มิโฮยกบอกว่าเรื่องของมึง
อย่าทำให้การันตีฉันไร้ความหมายสิ อย่าทำให้การันตีฉันไร้ความหมายเชียวนะหมีโฮโย อย่าสับขาลอก
โอ้
มันให้ไปไหนวะนะ
จะโหลดมาเล่นบ้างดีป่ะ
ถ้าพี่ถ้าพี่เล่นแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะมันก็ได้
แต่พี่เล่น ภาพแบบนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่
แต่ต้อง ต้องต้องต้องนึกในใจนะครับว่ามันเป็นเกมกาชานะครับ
มันเวียนหัว
ใช่
เนี่ยมาแล้วน่าจะมาแล้ว
ก็ผ่านมาหลายเกมแล้วนะกาชา
มาแล้ว
ทดสอบพาสปอร์ตมาแล้วโว้ย
โอ้โห
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
อย่านั่งทับที่เขา
อ๋ออ๋ออย่านั่งทำพี่โอเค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 
เออไปนั่งข้างๆนั้นที่เขาเลยตรงนั้นอ่ะเออเออไปตั้งข้างๆเขานั่นแหละ
แต่พักเขาโดดออกหน้าต่างเลยไม่มา
<laughs>
เอานะเอานะหนึ่งสองสามไป
ใส่ เอาทีละโลเลยอ่ะ
เฮ้ยแสงออก
เฮ้ยอุ้ยม่วง
อ๋อ
ยังยังยัง
ม่วงก็ไปนอนสิ
ยังยัง
โอ้โมฮะ
เฮ้ยแบ็คเทเซลมาเฮ้ยเฮ้ยดีดีดี
เก็บไว้ได้นะแบทเซลเนี่ยมันโอเค มันแบบ
ตัวอะไรมาเนี่ยม่วงขนาดเนี้ย
อาจจะเอาอาวุธก็ได้
นั่นน่ะสิ
น่าจะอาวุธแหละ
เอ้ยเอ้ยดี
เฮ้ย
ดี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 
มีชิว
ซิง
ดี
อ่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
ชิวซิงชิวซีหนึ่งมาแล้วซิงชิว
เอ้ย มันคูณ rate ด้วยเหรอมันคูณ rate ชิวด้วยเหรอ
อุ๊ย
เออดีเลยฟาเวีย
เฮ้ยสองอันเลย
โอโอเค
ฟาเวอร์เนีย
เอาล่ะเอาล่ะ
กูใส่ support ได้ใส่เดียวหน้าได้ใส่เดียวหน้าดีมาก
ไป
ไม่มาก่อน
แสงไหมเฮ้ย
ลึกอ่ะลึก
ก็บอกแล้ว
ตั้งแต่แบ็คเทเซลมา
ม่วงก็ไปนอน
นี่คือเจ็ดสิบโลแล้วนะหลังจากที่เคลียร์ไปห้าสิบ เบโด
โอเคโอเค เดโดมันไม่แย่
นัด ไปลองไปย้ายที่ไปนั่งที่เขาไป
ลองไหมเออ เฮ้ย
แต่เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาก่อนเป้าหรือว่าไอ้นั่น
แปดสิบแปดสิบโล
เอาเท่าไหร่ละนับไม่ได้นับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือแปดสิบ
เอ่ออันนี้แปดสี่แปดห้าไอ้เจ็ดห้าป่ะเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด
เป็นไง บอกแล้วพี่บอกแล้วไปนั่งที่เขาเลย
เออวะนั่งที่เขาอุ๊ย
สามตัวด้วย
แถมวะ
มีแถมมีแถม เอาเรื่อง